จะเป็น
ดูเพียวบางอ่ะ
มาตรฐานของยุโรป
อ่ะฮะ
นะฮะตัวก็จะบางและยาว
เออ อ่ะฮะ
นะฮะถ้าเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นประแจแหวนค่าปากตายเนี่ยฮะตัวก็จะสั้นจะป้อมจะอ้วนจะหนากว่าซึ่งมันมีผลกับการใช้งานต่างๆ
ใช่
ครับผม
เนี่ยครับ
อ่ะฮะ
โอ๊คเล่ไรเดอร์ครับ
สวัสดีครับผมออสเอเทคครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธครับ
นะวันนี้
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
ขอด้วย
<laughs> สามสามอ
สามอวันนี้พี่เอิร์ธพาผมไปไหนเนี่ย
วันนี้ เราจะไปเลือกหาเครื่องมือนะครับ เครื่องมือประจำตัวช่าง
พี่แล้วถามนิดนึงนี่เครื่องมือสำหรับ ลงไปในสนามแข่งเนี่ย นะ
ไปใช้ที่สนาม
ไปใช้ที่สนามไม่ใช่ลงไปในสนามแข่ง
เออ <laughs> เดี๋ยวกระจกแตก
ก็เอาไปขว้างคันหลังนะเอ้ยไปขว้างคันหน้า
ใช่เอาไป เอาไปกระจกแตกแน่
กระจกแตกไอ้เครื่องมือที่เราจะเอาไปใช้ที่สนามสำหรับ service รถเนี่ย
อ่า
มัน ใช้ยี่ห้ออะไรยังไงวิธีการเลือกหรือว่ามันจะมีเซตอะไรของมันอยู่อันนี้พี่ออสให้ความรู้ตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ
คือเอาอย่างนี้ดีกว่าเรา การที่เราจะเลือกซื้อเครื่องมือให้เหมาะสมกับเราใช่ไหม
อ่า
หนึ่งแหละเครื่องมือก็คือมีตั้งแต่ราคาถูก
อ่า
จนราคาที่แบบแพงมากเอาเครื่องมือเกรดกลางๆดีกว่า
อ่ะโอเค
ที่เป็นเคสเป็นตู้เนี่ย
เออ
ก็ ถ้าเป็นตู้ที่เราตั้งใจไว้ก็อยู่ประมาณ40,000 ถึง 60,000มันจะสามารถทำได้ครอบคลุม ในเซตเนี้ย
เออ
มันจะทำได้ครอบคลุม
โอ้
แล้วทำไมต้องราคาประมาณนี้ เพราะว่า จริงๆมันมีแพงกว่านี้นะ
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นแบรนด์อเมริกาหรือแบรนด์ยุโรปหรือแบรนด์อะไรเนี่ยผมว่าถ้าเซตเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณสัก แต่แสนอะแสนสองแสนอะต้องมี
โอ้โหเฉพาะเครื่องมือ
ใช่เพราะว่าของเขาเนี่ย
บ้า
ประแจตัวเดียว1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ย
บ้าไปแล้ว
แต่ผมก็ไม่กล้าไปใช้สนามนะแบบนั้นอะ
อ้าวทำไมอ่ะพี่มันไม่ดีเหรอ
เครื่องมือที่ดีที่สุดคือเครื่องมือ ที่ไม่หาย
อ๋อ อ๋อเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อก็คือต้องเอาที่มันดีแต่ราคาไม่สูง่
<laughs> ใช
อ๋อพี่ออสก็เลยจะพาไปเลือกกันวันนี้
ใช่ใช่ใช่คือแบรนด์เนี้ยตั้งแต่ผมคิดว่าผมเริ่มทำรถอ่ะผมก็คงมีในกล่องเครื่องมือผมแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ซึ่ง ผมว่ามันสมเหตุสมผลราคาแล้วก็ตั้งแต่คือเราใช้มาเนี่ย มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า ถ้าคนเป็นช่างอ่ะจะเข้าใจว่า ตัวไหนอ่ะที่เราใช้แล้วเราถนัดมือใช้ง่าย
เออ
ตัวนั้นเราจะจับบ่อย
เออซึ่งมันก็คือยี่ห้อนี้ที่จะพาไป่ดูกันไปซื้อไปเลือกซื้อหากัน
ใช ใช่ใช่ ใช่ครับไม่ว่าจะคุณภาพของเหล็กเหลี่ยมมุมที่เขาไม่รูดไม่ค่อยรูดขันแบบขันแล้วมีความรู้สึกว่ามันคล่องมือมันออกง่ายน็อตออกง่ายขันแน่นอะไรเงี้ย
อ๋อเครื่องมือมีผลขนาดนั้นเลย
มีผลครับ เพราะว่าเรื่องของการให้ตัวเรื่องของเหลี่ยมมุมที่ บางตัวเนี่ยเหมือนดูทรงๆเหมือนกันขันรูดอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อมันเกี่ยวกับเครื่องมือด้วย
ใช่หน้าตามันก็แค่แต่ว่าพอใส่แล้วแบบมันคึกคักคึกคักหลวมมั่งอะไรมั่งแบบขันแล้วแบบ
อ๋อ
น็อตรูดมั่งอะไรมั่งยิ่งเจอน็อตไม่ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ย
เออ
มีปัญหาเยอะเพราะฉะนั้น
อ๋อที่ประสบการณ์20 ปีนี่
เราเลือกเครื่องมือคือหนึ่งคือเรื่อง ราคาคุณภาพเราบางทีเราไม่ต้องเป็น โหต้องแบรนด์แบบตามเขาที่แบบต้องแพงๆขนาดนั้นแต่ว่าให้ใช้แล้วเนี่ยมันใช้ได้ดี
อือฮึ
ใช่ไหมครับสมมติว่าเราไป service รถเนี่ย
อืม
แข่งกับเวลาอยู่
เออ
มีเวลา30 นาทีต้องทำอย่างนี้ให้เสร็จ
เออ
น็อตรูดอย่างเงี้ย
เออ
ขันไม่ออกอย่างเงี้ย
โอ้โหจบเลย
แบบไม่ใช่ว่าไม่ใช่มันรูดอยู่แล้วบางทีเราไปขันแล้วมันรูดอย่างเงี้ยน็อตไอ้ประแจเราไม่ดีอย่างเงี้ย
เป็นที่ประแจเป็นที่เครื่องมือ
ก็เป็นไปได้ก็คืออาจจะแน่นอาจจะเกิดว่าประแจเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเหลี่ยมมุมมันไม่ได้เนี่ย
เออ
บางครั้งมันก็ ทำให้เรางานเข้าได้นะ
เออแล้วเคยใช้ของแพงๆในสนามไหม
ก็มีเหมือนกันครับ
แล้วมันเป็นยังไงมัน
ปัญหาเดียวเลยครับมันไม่ค่อยกลับมากับผมนะครับ
อ้าว ตอนนี้เราก็มาถึง โรงงานไม่ใช่โรงงานโกดังของบริษัทอะไรนะครับ
ครับ กิจไพบูลย์อินปอร์ต
ซึ่งเป็นตัวแทนของ
ของ King Tony ครับคนที่พอที่จะเคยทำงานเกี่ยวกับงานช่างอยู่บ้างน่าจะรู้จัก เครื่องมือ King Tony ผมคิดว่าแบรนด์นี้ไม่น่าจะต่ำกว่า30 ปี
30 ปีในเมืองไทย
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวเราต้องไปถามพี่ปุ่นซึ่งเป็นฝ่ายขายของ
ครับ ใช่พี่ปูนก็เป็น
กิจไพบูลย์อิมปอร์ต
ใช่ครับพี่ปูนเขารอเราอยู่ข้างในแล้วครับตามเข้าไปเลย
นะครับไป โอเค สวัสดีครับพี่ปุ่น
สวัสดีครับพี่ปูนครับ
นะครับ
วันนี้เดี๋ยวให้พี่ปุ่นแนะนำเกี่ยวกับบริษัทเนาะ
สวัสดีครับ ผมธานินทร์สกุลจิตจินดา เป็นตัวแทนฝ่ายขายของบริษัทกิจไพบูลย์อิมปอร์ตจำกัด เราเป็นตัวแทนผู้นำเข้าสินค้า King Tony แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยมายาวนาน 30 กว่าปี
อ๋อ30 กว่าปี
สินค้า King Tony เนี่ยเป็นสินค้าที่ผลิตและ มาจากประเทศไต้หวัน
ไต้หวัน
ผลิตจากไต้หวันนะครับ
เป็นมาจากไต้หวันเลย
นะฮะ ใช่ครับสินค้าพวกเครื่องมือช่างต่างๆเนี่ยของ King Tony หลักๆแล้วเนี่ยจะเป็นงานเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงดูแลรถยนต์
เขาเรียกว่า ใช่ อ๋อ
อ๋อรถยนต์
เน้นไปที่รถยนต์
นะฮะ เป็นหลักชุดเนี้ยคือ
ใช่
โรงงานอุตสาหกรรมประกอบรถยนต์
อ่า
อู่ซ่อมรถต่างๆควรจะมีติด
มันเป็นพื้นฐานเลยว่างั้นเถอะว่า
เอาไว้เป็นพื้น ครบทุกชนิด
คือว่าเป็นพื้นฐานเลยว่าถ้าเราจะทำรถเนี่ยอันเนี้ยตอบโจทย์ได้เราเกือบ 100% แล้ว
ครับ
ที่เหลือก็เป็นเครื่องมือพิเศษ
เป็นเครื่องมือเฉพาะทางละใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับเฉพาะทางแล้วแต่ถ้าเป็นเครื่องมือช่างที่เราต้องขันต้องส่วนมากก็คืออยู่ในชุดนี้
ใช่ครับผมชุดนี้173ชิ้น
73 ชิ้น
173 ชิ้น
รวม
นะครับ
อันนี้
ตู้
ชั้นแรก
ครับผม
มีตู้ทั้งหมดกี่7ลิ้นชักนะครับ
ตู้ 7ลิ้นชักใช่ครับ
ครับครับมีเรามันประกอบด้วยเครื่องมืออะไรบ้างพี่แนะนำหน่อยครับ
ชุดชั้นแรกเนี่ยครับจะเป็น ประแจบล็อก พร้อมด้ามแล้วก็ข้อต่ออุปกรณ์ต่างๆเราจะ
อ๋อ
คืออันนี้
มีบล็อกเนี่ยเราจะมีเริ่มที่ตั้งแต่
มี
ไซส์ square drive 2 หุน
อ๋อครับ
2 หุน4 หุน
ครับ
นะฮะงานถอดหัวเทียน
ครับ
ด้ามต่างๆแล้วก็ส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นงานลม
อ๋อใช้
ใช้กับเครื่องลม
กับบล็อกลมใช้กับ
บล็อกลมประแจลม ด้ามปอนด้ามขันลมได้หมด่
ที ต้องมีการกระแทกกระทั้น
อ่าฮะมีการวัดค่าต่างๆอ่าฮะ
นะครับ ก็ ใช่ ส่วนหนึ่งที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับว่าเครื่องมือไม่ใช่ว่าเบอร์10แล้วเราจะขันได้ทุกน็อตหรืออะไรคือบางครั้งเนี่ย ตัวใหญ่ใช่ไหมครับบางครั้งมันเบาแรงเราไปขันตัวเล็กมากเนี่ย มันก็ไม่เหมาะบางทีมันโอกาสที่จะขาดก็มีเพราะเราอาจจะแบบรู้สึกเบามือเนี่ยครับในชุดเขาจะมีชุดเล็ก
อ๋อนี่ไงชุดเล็ก
ตัวเล็กอย่างเงี้ยครับถ้าเราใช้เบอร์ 10เบอร์8เนี่ยเราเบาๆเนี่ย
ที่พี่ออสบอก ก็ตัวนี้
คือมันรู้สึกว่ามันจะแข็งกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะทำงานพลาดมันน้อยแต่ถ้าเกิดเราไปใช้แบบเนี่ยตัวใหญ่ๆแล้วไปขันน็อตตัวเล็กๆเนี่ยครับมันก็เลยเกิดว่าในชุดเนี่ยมันต้องมีความหลากหลายเพราะอะไร
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีชุดเดียวทำได้ทุกอย่างมันไม่ใช่
บางทีมีความลึกมีที่แคบ
อือฮึ
มี ลูกไซส์เล็กพิเศษซึ่ง อย่าง square drive 4 หุนเนี่ย
ครับ
มันจะเริ่มที่8มิล แต่น็อตบางตัวเนี่ยที่ต่ำกว่า8มิลเนี่ยเราก็ต้องใช้ชุดเล็ก
อ๋อชุด ครับ อ๋อชุดเล็ก
อ๋อ
ครับผม
โอ้มีตั้งแต่ 4 มิลเลยนะครับ
มีเนี่ย4มิล ใช่ครับผม
อืมโอเค
ซึ่ง อันนี้คือแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เลย
ใช่ฮะ งานในโรงงานอุตสาหกรรมก็มีใช้กัน
<laughs> ครับ
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้กับงานขันเกี่ยวกับรถยนต์อย่างเดียว
ครับ
อืม
นะฮะแล้วเรามาเนี่ยสินค้าที่เรามาเนี่ยเรามาครบทุกแบบครบทุกไซส์ของ King Tony
อือฮึ
ที่ผลิตออกมา
อืม
ในโรงงานที่ไต้หวัน
ครับ
ครับอืมอันนี้
นะฮะ
อันนี้
คือชุดที่หนึ่ง
ชุดแรกชั้นแรก
ชุดแรกชั้นแรกเนี่ย
ครับผม
โอเค
ชั้นแรกนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูชั้นต่อไปครับ
ชั้นต่อไปเป็นอะไรเอ่ยเป็น
ไอ้สองเป็นประแจ
อ๋อเป็นประแจ
ประแจ
นะฮะประแจแหวนข้าง
สิ่งที่ช่างใช้บ่อยที่สุดครับประแจแหวนข้าง
อันนี้ประแจแหวนข้าง
ครับ
แหวน
นะฮะ
ก็
ข้างอันนี้ประแจแหวนสองข้าง
สองข้าง
สองข้าง
อันนี้แหวนข้างปากตายข้างไง
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เรียก
แหวนข้างปักตายเนี่ยเบอร์เดียวกันสองเบอร์
อือฮึ
อ่า
สองข้างเนี่ยเบอร์เดียวกัน
อ๋อครับ
อันนี้ข้างละเบอร์
ข้างระเบิด
ครับผมก็คือตัวเดียวสองเบอร์
เนี่ยถามพี่ปุ่นเนี่ยคือไอตัวผมเองที่ผมบอกอะความรู้สึกผมเวลาขันน่ะ
ครับ
เพราะเครื่องมือดีเนี่ยเราขันแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ถีบมันไม่ถอนออกมามันกระชับมันแน่น
มันกระชับ
เนี่ย
กระชับมันอยู่ที่
เทคโนโลยีในการผลิตอ่ะ
มันเป็นยังไง
เทคโนโลยีในการผลิตอ่ะทำไมแบบว่าผมมีความรู้สึกว่าผมใช้
ครับ
King Tony แล้วผมขันได้แบบรู้สึกมั่นใจอ่ะ
ครับเพราะ
รู้ ไม่รูดอะไรอย่างเงี้ย
คือส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเครื่องจักรในการผลิต ที่โรงงานของ King Tony เนี่ยเราได้มาตรฐานนะฮะ เหลี่ยมมุมต่างๆขนาดต่างๆเนี่ยเรามีการตรวจสอบมีการ QC ตลอดเวลา
อือฮะ
นะฮะเวลาอย่างประแจเนี่ยจะมีสิ่งที่เห็นเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมๆเนี่ยครับ
ครับครับ
พวกเนี้ยครับ มันจะเป็นตัวช่วยในการจับตัวหัวน็อต ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเบอร์ของเราเนี่ยได้มาตรฐานและแข็งแรงเนี่ยเวลาขันมันก็จะลื่นมือ
อืม
นุ่มเพราะมันจับได้พอดี
มันมีผลขนาดนั้นเลยครับ
ใช่ครับผมถ้าพี่ไปใช้ประแจที่ เหลี่ยมสึกเหลี่ยมไม่คม
ระยะฟิตไม่ได้
หรือว่า ของที่ผลิตมาเนี่ยไซส์ไม่ได้มาตรฐานอย่างเช่น 14 มิลแต่สินค้าที่ผลิตออกมาได้ 13.9 หรือ 14.1 ก็จะมีปัญหาในการ
อือหือ
ขันยากบ้างละเข้ายากบ้างละอะไรเงี้ย
ขัน ใช่ครับอันนี้อยู่ที่ระบบการผลิต
การผลิต
ซึ่งของเราเนี่ยได้มาตรฐาน
อือหือ อืม
แล้วตัวเนื้อเหล็กอะพี่
ตัวเหล็กของ Kingtony เนี่ย 99% เนี่ยมาจากทำจากเหล็กโครมวานาเดียมโครมวานาเดียม
โครมวานาเดียม
โควานาเลียมครับ
ใช่ครับนะฮะซึ่งของเราเนี่ยเป็นสูตรของโรงงานเขาซึ่งอัตราส่วนเราคงบอกให้ไม่ได้
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
นะฮะซึ่งหลายหลายยี่ห้อก็ใช้เหล็กชนิดนี้แหละแต่ต่างกันที่สูตรส่วนผสม
ใช่
อ๋
อ่ะอย่างเรา
ต่างๆ
อ
เป็นช่างนะบางยี่ห้อเนี่ยเราขันเนี่ยมันเหมือนมันให้ตัวมันนิ่มมันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ให้ตัวเยอะไป อ๋อ
ครับ
อันนั้นคือคุณภาพไม่ได้
คุณภาพไม่ได้ใช่ครับการออกแบบเนี่ยของ
นะครับ
Kingtony เนี่ยจะเป็น
ดูเพียวบางอ่ะ
มาตรฐานของยุโรป
อ่าฮะ
นะฮะตัวก็จะบางและยาว
เออ
อืม
อ่าฮะ
นะฮะถ้าเป็นมาตรฐานญี่ปุ่นประแจแหวนคาบปากตายเนี่ยฮะตัวก็จะสั้นจะป้อม
ใช่
จะอ้วนจะหนากว่า
ของ
ซึ่งมันมีผลกับการใช้งานต่างๆเนี่ยครับอย่างขอบของแหวนขอบของประแจเนี่ยของเราทำบางเพื่อจะเข้าที่แคบ
อ่าฮะอ่า อ๋อใช่ใช่ถูกต้อง
ไม่เปลืองพื้นที่ในการทำงาน
เพราะว่าผมเคยเจอแบบว่าที่แคบแล้วเอาประแจตัวเนี้ย ขันไม่ได้เอาคิงโทนี่มาขันได้
มันหนา
อ๋อเหรอ
คือเหมือนกับว่ามันลงแล้วมันพอมันลงได้อะแต่นั่นมันคือมันมีความหนาเพราะอาจจะเป็นว่าคุณภาพเหล็กเขาไม่ดีเขาเลยต้องทำหนาหน่อย
อ๋อ
ครับ
พอทำหนาหน่อยเราลงขันไม่ได้มันแคบ
แต่ถ้าทำสไตล์ยุโรปเหมือน Kingtony เนี่ยฮะขอบบางเนี่ยต้องใช้เหล็กที่คุณภาพสูง
นะครับ อืมใช่อะไรที่บางมันต้องแข็งแรงอ่ะ
โอกาสแตกหักก็จะ นะฮะ
เออการออกแบบอะไรเงี้ยเหมือนที่พี่ปุ่นว่า
ครับผม
King Tony เขาออกแบบมาเนี่ยเหมาะสำหรับอะไร ซ่อมรถยนต์มันตรงกับเราไง
ซ่อมรถยนต์ เข้าที่แคบๆสไตล์ยุโรป
เออมันตรงกับเรามากเลยแล้วเราต้องเอาไปซ่อมรถยนต์
ครับผม
นะครับต่อไปคลิปลิ้นชักที่3ครับ
อืม มีทางที่สามเป็นไรเอ่ยแสดง
สิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักคือประแจ L
อ่าฮะ <laughs> ประแจหกเหลี่ยม
เพราะว่าตั้งแต่จักรยานยันรถยนต์ต้องใช้
เอี่ยม อ่าฮะ
ดันถึงรถ6ล้อ10ล้อแมคโครเรามีหมด
<laughs> ใช่ครับ
นะฮะอันนี้เป็นลูกบล็อกเดือยโผล่ ลูกบล็อกเดือยโผล่ก็คือ
ไม่เหมือนกับอันนี้เหรอครับ
ไม่เหมือนนะฮะ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเนาะ
ถ้าพี่สังเกตอันนี้จะเป็นลูกบล็อก
อันนี้ขันน็อต
ธรรมดาขันหัวน็อต
อันนี้เป็นขันแบบ
อันนี้ขันหัวจม
หัวหกเหลี่ยมหัวเหลี่ยมหัวจม
อ๋อ
หัวจมเนี่ยมันจะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันจะมีหัวหลายๆแบบ แต่ของ Kingtony เนี่ยก็มีครบนะฮะมีหกเหลี่ยม มีหัวเขาเรียกหัว
จีบ
torque หรือหัวจีบเป็นหกแฉก
หัวท้อหัวจีบ ครับ
นะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญอะไรวะที่เราขาดไม่ได้ที่เราจะไปสนามกันก็นี่เขาเรียกว่าประแจแหวนผ่า
อ่ะ นี่คือ
แหวนผ่า
แหวนผ่าเนี่ยเราเอาไว้ใช้ขันพวกแป๊บเบรก
ครับ
แป๊บไฮดรอลิกอะไรพวกเนี้ย
ใช่
อืม
ซึ่งบางทีเราชอบลืม ซึ่งเวลาขันพวกเนี้ยโอกาสรูดมันน้อยไงถ้าเราไปใช้ปากปลายขันน่ะพวกแป๊บพวกนั้นน่ะโอกาสรูดเยอะง่ายไง
อันนี้คือปากตาย
ใช่
อ่า
อันนี้คือแหวนข้างปากตาย
แหวนข้างปากตาย
ใช่ครับ
อืม
แต่อันนี้แหวนผ่า
แหวนผ่าเหลี่ยมด้านในจะไม่เหมือนกันแต่แหวนผ่าเนี่ยจะมีเหลี่ยมด้านในแค่หกเหลี่ยม
ใช่ความแข็งแรงแต่เขาผ่า
ขันประจน ถ้าภาษาช่างก็เรียกประแจขันแป๊บเบรก
อ
อ่า
นะฮะ
ืม
ใช่ใช่
ครับผม
โอเคชุดนี้
แล้วก็มีค้อนนะครับ
ครีมคอม้า
ครีมคอม้าอันเนี้ยอเนกประสงค์หน่อยไง
ขยับ ขยับปากก็ได้
คือเราขยับได้หลายๆไซส์แต่ว่าอันเนี้ยก็คือแค่แบบขันแบบ
อ่าฮะ ประแจเลื่อนอันนี้เป็น
นี่ปัจจัยเลือด
ประแจสอดไส้หม้อกรอง
อ๋อ
สอดไส้หม้อกรอง ได้รถทุกชนิด
อาจจะแบบพวกกองน้ำมันเครื่องหรือกองเกียร์กองอะไรก็แล้ว
นะฮะ
อืม
แต่
ครับผม
โอเค
ก็ใช้ตัวนี้ล็อกได้
อันนี้คือที่
มันเยอะขนาดนี้ใช่ไหม
เออ
มาชั้นที่สี่ต่อ
อ่ะมีอะไรบ้าง
ครับอันนี้ก็ทุกคนก็คงรู้จักกันดีนะฮะ
นี่ครับทุกบ้านน่าจะต้องมี
มี
ถึงจะไม่ใช่ช่างก็น่าจะต้องมีเนาะ
ครับ
อันนี้คือ
คือเป็นไขควง
ไขควงนะครับ
ไขควงเนี่ยคือก็คะไซส์มาถ้าสีแดงจะเป็นปากแฉกหรือปากฟิลิป
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
ปากแฉกนะฮะแล้วก็เป็นปากแบนจะเป็นสีน้ำเงิน
อือหือ
ครับผมส่วนครีมก็ครีม
อืม
ครับ
หนีบแหวนทางแหวน
กิมตับเนาะ
ครีมตับต่างๆครับผม
ให้พี่ปุ่นเขาแนะนำเรื่องวิธีการใช้ไขควงหน่อยไหมว่า
นะฮะ
แม่มันมีหลายขนาดหลายปากมากเลยแล้วคนเนี่ยบางทีอ่ะ
ครับ
เลือกใช้ไม่ถูกต้องเช่น เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวเล็กไปใช้ตัวใหญ่หัวใหญ่ไปใช้ตัวเล็กแล้วมันรูดไง
ครับ
อืม
เออแต่ให้พี่เขาแนะนำหน่อย
ก็คือ อย่างไขควงปากแบนเนี่ยครับก็เราจะวัดกันที่ ตรงปลายมันนะฮะตรงปลายไขควง
อ๋อ
ครับผม
ปลายไขควงแล้วก็สำคัญคือความหนาของปาก
ครับมันมีหลายขนาด
ซึ่ง ใช่ครับมีผล แต่จะใช้งานเหมาะสมกับอะไรเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวชิ้นงานที่เราจะไปขันหรือตัวหัวน็อตที่เราจะไปขัน
อืม อ๋อ
อือหือ
นะฮะ
แล้วก็จริงๆไขควงมันก็มีอีกแบบหนึ่ง ที่เป็นไขควงแบบตอกได้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับไขควงตอกได้อันนั้นคือเขาเรียก
อ๋อ
impact
Impact
impact ก็คือเป็นไขควง
อันนั้นจริงๆตัวนั้นอ่ะคือเราจะใช้กันบ่อย
อือฮึ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ย พวกหัวพวกอะไรมันเริ่มจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันเยินอันนั้นเราขันขันอะแล้วบางทีอ่ะพอมันเยินเสร็จมันเราต้องการให้มันแน่นขึ้นบางทีมันต้องตอกหรือตอกเพื่อให้ช่วยให้
อืม คืออันนี้ป่ะ
ไม่
ไม่ใช่
คือทรงเหมือนกันแต่ว่าตรงหัวเนี่ยมันจะเป็นเหล็ก
อืม
พวกนั้นอ่ะคือเวลาเราเหมือนกับว่าบางทีมันออกยากเราต้องบิดไปด้วยแล้วตอกนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อืม
ช่วยอาจจะหรืออาจจะเปิดปากมันให้มันคมขึ้นให้มันลึกขึ้นเพื่อให้มันมีเนื้อที่ในการจับอ่ะ
ครับ
อือหือ
ครับ
เอออันนั้นก็อีกรุ่นหนึ่งอีกแบบหนึ่งแต่ว่า
ไขควง
อันนี้คือเป็นไขควงขันปกติ
ครับ นี่ไขควงทั่วๆไป
ขันที่ว่าใช้งานทั่วไป
ไขควงทั่วไป
อ๋อโอเคอ่ะมา
นะฮะ อย่างเช่นอย่างปากแฉกเนี่ยก็ถ้าพี่สังเกตจะมีเล็กกลางใหญ่
แล้วหัวเนี่ยมันดำๆเนี่ยมันมีประโยชน์ไงพี่ไอเนี่ยไขควงเนี่ย
เป็น แม่เหล็กอ่อนๆนะฮะเป็นแม่เหล็กอ่อนๆแล้วก็มีการชุบแข็งมา
มัน ใช่
ชุบแข็ง
คือ ด้านปลายมันจะมีการชุบแข็ง ซึ่งจะแข็งกว่าไขควงที่แบบไม่มีชุบอ่ะมันแข็งกว่าก็คือ
ครับ
มันทำให้ไม่บิ่นไม่อะไรเงี้ยคือ
ครับ
รับแรงได้เยอะ
อืม
แล้วก็มันจะมีเหมือนเวลาแบบ หัวน็อตใช่ป่ะบางทีแบบมันอยู่ลึกๆเงี้ยบางทีมันดูดติดขึ้นมาได้ไงมีแม่เหล็กไง
อืม
ครับ
ถ้าไม่นั้นเนี่ยเราต้องหลุดมั่งอะไรมั่งแบบโอ้โหหากันไม่เจออะไรอย่างเงี้ยอันที่ 5ครับ
ชั้นที่ห้าชั้นที่ห้าอันนี้เป็น ประแจหกเหลี่ยม ด้ามตัว L ก็คือตามรูปเลยนะฮะเป็นตัว L ด้านนี้ก็คือ เป็นอันนี้เป็น torque ก็คือเป็นหกแฉก
เดี๋ยว
ส่วนอันนี้เป็นหกเหลี่ยม ส่วนหัวบอลเนี่ยครับหัวบอลเนี่ยภาคหลังจะช่างจะนิยมมาก
อืม เออ
มัน
วิธีการขันเนี่ยเหมือนกับหกเหลี่ยมเลยใช้กับน็อตหัวจมหกเหลี่ยมแต่พอเป็นหัวบอลปุ๊บเนี่ยเวลาการเข้าชิ้นงานเนี่ยเราสามารถเอียงเข้าไปได้
อ๋อ
ไม่ต้องเข้าแนวตรงเหมือนหกเหลี่ยม
เออ
อ๋อนี่ไม่เหมือนกันนี่เราให้ดูตัวนี้ เยอะเยอะงงไง
นี่เป็น L อันนี้ก็เป็นหัวบอลเหมือนกัน
ให้พี่นี่คือเป็นประแจเหมือนกันแต่ให้พี่ปุ่นเขาอธิบายชุดนู้นหน่อยว่าเฮ้ยมันดีกว่าไอ้ประแจปกติแบบเนี้ยยังไง
นะ อ่า
เนาะ
ครับผม
เนี่ยเพราะเนี่ยเราจะคุ้นเคยกันแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยแบบเนี้ยเราจะใช้กันบ่อยเลย
เข้าไป ใช่ครับ
แล้วไอ้นู้นก็ประแจเหมือนกันแต่มันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวให้พี่ปุ่นเขาแนะนำครับ
ฮะ ครับตัวนี้ครับคือ ลักษณะการใช้งานเนี่ยเหมือนกันเลยเพราะเป็นประแจ L เหมือนกัน
ใช่ใช่เหมือน
นะฮะด้านหนึ่งทำเป็นหกเหลี่ยมมาคือเข้าแนวตรง นะครับส่วนด้านที่เป็นหัวบอลเนี่ยจะเข้าตรงก็ได้หรือจะเอียงก็ได้
ครับ
ในการขัน
ครับ
ข้อดีของชุดเนี่ยคือเราเพิ่มด้ามมาคือเวลาขันออกแรงแล้วเนี่ย จะไม่เจ็บมือ หนึ่งสองก็คือ
อืม
ตัวสินค้าเนี่ย จะยาวขึ้นยาวกว่าปกติทั่วๆไป
มันช่วยให้เราแบบมีแรงขันมากขึ้นไหมพี่
ก็ส่วนหนึ่งครับเพราะยิ่ง
เพราะว่ามันมีการออกแบบเหมือนเราจับอะเราจับได้ถนัดแล้วเหมือนกับว่าปกติเนี่ยถ้าเราเคยใช้กับประแจ
ยาวขึ้น
L นะเวลาเราขันน่ะมันมีความรู้สึกมันให้ตัวหน่อยๆนะมันเหมือนมันถ้าเราออกแรงมันแน่นๆอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราเสริมไปอย่างเงี้ยมันแข็งขึ้นใช่ไหมพี่
แข็งขึ้นแล้วก็ได้แรงมากขึ้นในการขัน
ใช่ไหมมันทำให้ออกง่ายขึ้นนะ
ใช่ครับ
แล้วคล่องตัวไงเวลาจับอ่ะนะ
ครับเราจะไม่เจ็บมือ
อ๋ออัน
อืม
นะฮะ
นี้นี่คือดีไซน์ของประแจ L แบบรุ่นใหม่ๆแล้ว
ความยาวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันช่วยให้
ใช่มันยาวกว่ากัน
ผ่อนแรง ในการขัน
อืม
นั่นเอง
โอเคสวยงามครับ
อืม โอเคอ่ะ
ครับ
ต่อไป มีอะไรอีก
สามสี่ห้าชั้นละ
โอ้โห5ชั้นแล้วครับ
ชั้นที่หกไม่มีแล้ว
ชั้นที่ 6 นี่ไง Impact ใช่ไหม
ที่ผมเนี่ยเป็น อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็น
อ๋อ โถ
อันนี้เป็นเหล็กส่ง
เหล็กตรงอ๋อ มาดูกันครับ
ตัวเหล็กส่งเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ในชุดนะอยู่ในชุด173ชิ้น
อ่าฮะ
เหล็กส่ง
เหล็กส่ง
เหล็กส่งถ้าภาษาช่างเรียกว่าเหล็กส่ง
เหล็กส่งครับ
อ่าฮะแต่ถ้าเป็นภาษา ทางการก็พินพัน
มันเอาไว้ทำอะไรครับ
นี่ไง
ส่งปิ้นนะครับ ไอ้ตรงปิ้นเนี่ย
คือมันจะมี ในรถยนต์มันจะมีแบบตัวสลักล็อกไงพี่
แกน
เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะส่วนมากมันอาจจะอยู่ชิ้นส่วนข้างใน
ปิ้น ด้านใน
เช่นในระบบเกียร์ในระบบอะไรเงี้ย
เป็นแท่งกลมๆแท่งกลมๆเนี่ย
อือฮึ
เสียบล็อกเอาไว้ไม่ให้ชิ้นงานหลุด
ปิ้นล็อกเขาเรียกปิ้นล็อก
นะฮะแต่ว่าเวลาตอนจะถอดออกเนี่ยพี่ต้องเอาเนี้ยเราค้อนตอก
ต่อ
ส่งปริ้นตามขนาดหัว
รูเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ
ปิ้นขนาดไหนอ่ะ
จะมีขนาดของปริ้นอยู่
อือฮึ
มีเบอร์บอกอย่างนะ
อือฮึ
มีขนาดของปริ้นอยู่
ส่วนมากก็จะอยู่กับชิ้นส่วนภายในเครื่องหรือภายในเกียร์ซะส่วนมากที่แข็งแรง
ซึ่ง ใช่ครับตัวตู้ของเราเนี่ยเป็นระบบลูกปืนเป็นระบบลูกปืนทุกชั้นเลยนะฮะแล้วเป็นระบบ auto lock คือหมายความว่าถ้าเราล็อกแล้วเนี่ยเราเอียงแล้วเนี่ยเราเอียงตู้หรือว่าตู้ มีการ
อืม
พื้นที่ไม่เรียบเนี่ย ลิ้นชักจะไม่ไหลออกมาตู้เนี่ยครับถ้าเราดึงเนี่ยถ้าพี่ดันเข้าไปสุดปุ๊บเนี่ยครับล็อกปุ๊บเนี่ยพี่ดึงไม่ออก
โหหนัก
อ๋
อ่าฮะ
ต้อง
อ
ต้องยกก่อนอ๋อ
ยกนิดนึง ระบบรางเราเนี่ยเป็นลูกปืนทั้งหมด ก็จะลื่น ลื่นและทน
อืมเป็นระบบลูกปืน
รางลูกปืนหมดเลยครับ จะลื่นและทน
อืม
ชั้นเนี่ยครับรับน้ำหนักได้50กิโล
โอ้ นี่ผมยืนได้เลยอ่ะ50กิโลนะ
เท่าไหร่พี่ออส
ผมประมาณ54อ่ะโอโดด
ครับขึ้นไปยืนวัดได้เลย
เด็กยืนได้เลย
ได้เลยครับ
โอ
ตู้ต่อ1ต่อ1ต่อ1ชั้นนะฮะ
้ ต่อหนึ่งชั้นนะ
ต่อหนึ่งชั้นอ๋อ
รับได้50 กิโล
โอ้โห
ครับผม
แปลว่ารางแข็งแรงมาก
เพราะว่า รางใช้รางใช่ไหม
ใช่ครับระบบรางแล้วก็
อันนี้มีกุญแจล็อกด้วยเนาะ
มีกุญแจล็อกคือถ้าล็อกเนี่ยก็คือจะล็อกทั้งหมดเลย
อืม
อ๋อ
ครับผม
แล้วมันมีระบบที่แบบว่า อันนี้มีระบบแบบ เราเปิดชั้นหนึ่งแล้วเราเปิดชั้นไม่ออกหรือเปล่าหรือว่าเปิดได้หมด
เปิดได้หมดครับ
อ๋อเปิดได้หมดเนาะ
เปิดได้หมดครับคือใช้งานพร้อมกันได้
อ๋อ ใช้งานพร้อมกันได้
ได้หมดครับผม
อือหือ
แต่ว่าแค่เราเวลาเราเปิดนะเราดึงต้องดึงขึ้นนิดนึงมันจะออกง่ายเออก็มีระบบล็อกไว้ป้องกันแบบกันแบบ
ใช่
มันเทออกมาว่างั้นเถอะ
นะอันนี้คือตู้มาตรฐานแต่เราก็จะมีตู้ไซส์เล็กก็มีหรือว่าเป็นตู้แขวนหรือว่าตู้วางกับตู้ตั้งที่มีล้อ
อ๋อ แล้วแต่ว่า
แล้วแต่
ใครชอบแบบไหนเหมาะสมยังไง
สถานที่
ตัวล้อเป็นไงครับพี่ตัวล้อตัว
ตัวล้
แข็งแรงไหมพี่
อเนี่ยครับของเราเนี่ยมี
มีตัวล็อกเนาะ
ตัวล็อกเบรก
อ๋อ
กันรถไหล นะฮะ
พี่ปุ่นมีช่องทางการติดต่อไหมครับเผื่อมีใครสนใจซื้อสินค้านะครับ
ครับของเรามีช่องทางการติดต่อทาง Facebook King Tony ประเทศไทย King Tony ภาษาอังกฤษนะครับ King Tony
อ๋อครับ
อินโทนี่
ครับ
แล้วก็ประเทศไทยภาษาไทย
โอเค
อ่า
ครับผมติดต่อทาง Facebook ได้นะฮะแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ง่ายๆเลย
ครับ
สอบถามรายละเอียดหรือว่าชื่อตัวแทนจำหน่าย
ครับ
ในประเทศไทย
ครับ
เบอร์โทร
ครับ
02 409 2888 ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้เนาะก็ขอบคุณพี่ปุ่นมากเลยที่
ครับที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับว่า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คิงโทนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ